นิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ ในบึงน้ำอันกว้างใหญ่ มีแม่เป็ดตัวหนึ่ง ฟักไข่อยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกเป็ดตัวน้อยๆ ก็เริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัวทีละตัว จนเกือบหมด เหลือไข่ใบใหญ่หนึ่งฟองที่ยังไม่ยอมออก แม่เป็ดจึงนั่งกกไข่ต่อไป ในที่สุดไข่ใบสุดท้ายก็แตกออก ลูกเป็ดโผล่ออกมาจากไข่ ตัวโตคอยาว ขนสีเทา รูปร่างน่าเกลียด แม่เป็ดรู้สึกสงสัยในตัวลูกเป็ดตัวนี้มาก คิดในใจว่า คงไม่ใช่ลูกของเรา วันรุ่งขึ้น แม่เป็ดพาลูกเป็ดน้อยๆไปว่ายน้ำที่สระ เพื่อจะได้ทดสอบว่าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวใหญ่จะว่ายน้ำได้หรือไม่ ลูกเป็ดวิ่งแข่งขันจนไปลอยคออยู่ในน้ำ และว่ายได้อย่างสวยงาม ลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีความสุขเลย เพราะลูกเป็ดตัวอื่นๆรุมจิกตี ดังนั้นวันหนึ่ง ลูกเป็ดขี้เหร่จึงหนีไปอยู่หนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ลูกเป็ดอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่ง มีหมาล่าเนื้อตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาพบลูกเป็ดเข้า หมานั่นหยุดจ้องดูลูกเป็ดอยู่ครู่ใหญ่ แล้วก็วิ่งเลยไป โธ่เอ้ย ลูกเป็ดพูด ฉันคงน่าเกลียดมาก จนหมาก็ไม่อยากมอง ลูกเป็ดขี้เหร่ได้ออกเดินทางไปจนถึงกระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านเป็นหญิงชรา นางได้เลี้ยงหมาและแม่ไก่ไว้ด้วย แม่ไก่จะออกไข่ให้หญิงชราวันละหนึ่งฟอง หญิงชราเห็นลูกเป็ดขี้เหร่ เขาคิดแล้วพูดขึ้นว่า ถ้าเลี้ยงไว้ไม่นานก็คงจะออกไข่ให้เรากินอีกได้วันละหนึ่งฟองดียิ่งนัก จากนั้นหญิงชราจึงยอมให้ลูกเป็ดอาศัยอยู่ในห้องด้วย เลี้ยงไปจนนานแต่ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ยังไม่ออกไข่สักที ประกอบกับลูกเป็ดขี้เหร่ทะเลาะกับหมาและไก่ จึงได้หนีออกจากบ้านหญิงชราไป ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านหญิงชรา ลูกเป็ดขี้เหร่เดินไปเรื่อยๆจนถึงสระน้ำแห่งหนึ่ง เขาได้แวะหยุดพักนอน ด้วยความเหนื่อยอ่อนจนหลับไป บังเอิญมีชาวนาใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า นี่เจ้าลูกเป็ดตัวน้อย ทำไมเจ้าหลงมานอนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวข้าจะเลี้ยงเจ้าเองก็แล้วกันนะ จากนั้นชาวนาก็ได้พาเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ไปอยู่บ้าน ดูสิลูกๆ พ่อได้อะไรมา เมื่อลูกๆชาวนาได้เห็นลูกเป็ด พวกเขาดีใจมาก อยากจะเล่นด้วย น่ารักจังเลยค่ะพ่อ หนูขอเล่นกับเจ้าเป็ดนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ได้วิ่งไล่จับลูกเป็ดขี้เหร่อยู่นาน ลูกเป็ดขี้เหร่กลัวมาก จึงบินขึ้นไปเกาะบนถังนม พังนมหกกระจาย ภรรยาชาวนาโกรธมาก น้อยแน่ ตัวแค่นี้มาทำให้ถังนมของข้าหกกระจาย เสียหายหมดแล้ว มานี่เลยนะ ภรรยาชาวนาพูดจบ เขาก็ใช้เหล็กเขี่ยไห ขว้างและไล่ตีลูกเป็ดขี้เหร่ ทำให้ลูกเป็ดขี้เหร่ต้องวิ่งหนีออกทางประตูหลัง เขาแอบซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ จากนั้นลูกเป็ดขี้เหร่ก็ได้หนีออกมาอยู่ที่ป่าละเมาะ ริมบึงน้ำใหญ่ เขาอาศัยป่าละเมาะเป็นที่พัก เป็นเวลาหลายสัปดาห์ ลูกเป็ดขี้เหร่เติบโตขึ้นกว่าเดิมมาก เขามีปีกใหญ่และแข็งแรง วันหนึ่ง เจ้าลูกเป็ดบินเที่ยวรอบๆบึงน้ำ เผอิญเหลือบไปเห็นนกสีขาว3ตัว บินลงไปเล่นอยู่ในบึงน้ำนั้น เจ้าลูกเป็ดนึกในใจว่า ถ้าเราบินลงไปเล่นในบึงน้ำใหญ่นั่น ให้นกแสนสวย3ตัวนั้นจิกเราเสีย จะดีกว่าอยู่ต่อไปโดยมีรูปร่างน่าเกลียดอย่างนี้ ลูกเป็ดขี้เหร่นึกในใจ เมื่อลูกเป็ดคิดได้เช่นนั้น เขาก็เดินลงไปที่ริมบึง แล้วก็ก้มลงดูเงาของตัวเองในน้ำ แต่แล้วก็ต้องแปลกใจที่เห็นเงาเป็นหงส์แสนสวย ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว เขาคิด จากนั้นฝูงหงส์ในบึงน้ำก็ลอยเข้ามาใกล้ และพากันทักทาย พวกเด็กๆร้องว่า มีหงส์มาใหม่อีกหนึ่งตัวแล้ว หงส์ตัวใหม่สวยที่สุด แต่หงส์ตัวใหม่ไม่ได้ลำพองใจเลย เขานึกถึงคืนก่อนๆ เมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แล้วฝูงหงส์ก็พากันบินขึ้นจากน้ำ โดยมีหงส์ตัวใหม่บินเข้าฝูงไปด้วยอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกเป็นในสิ่งที่ดีได้ หากรู้จักอดทนเรียนรู้ และต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆ รู้จักนำประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง และเสน่ห์ที่อยู่ภายในตัวเราก็จะค่อยๆปรากฏชัดออกมา อย่างเช่นลูกเป็ดขี้เหร่ที่เติบโตกลายเป็นหงส์แสนสวยนั่นเอง หากใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มิ้มและช่อง mamemi ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ